สวัสดีค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองพิจารณาข้อมูลตรงหน้านี้สิ มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมของนักเรียนชั้นม 2/11 โรงเรียนหนองงูเลื้อยจำนวนทั้งหมด 20 คน ซึ่งเราก็จะเห็นว่าข้อมูลของจำนวนนักเรียน 20 คนเนี่ยเขาก็แสดงออกมาให้เลยใช่ไหมว่าเป็น 51 41 41 52 ตึ๊ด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 จนถึง 72 เลย ครูถามว่าถ้าน้ำหนักต่ำสุดของห้องนี้เป็นเท่าไหร่ และน้ำหนักสูงสุดของห้องนี้เป็นเท่าไหร่ ถ้าเราไล่หาใช่ไหมค่อยๆไล่ดูไปทีละตัวทีละตัวเนี่ย เราก็จะพบว่าน้ำหนักต่ำสุดของห้องนี้ก็คือ 39 ส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือ 72 นั่นเอง แต่ถ้าสมมติครูถามว่า นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยมีน้ำหนัก กี่กิโลกรัมเราตอบได้ไหมอะ เราก็ต้องเป็นยังไงอ่ะก็ต้องไล่ดูอีกใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาน้ำหนักมากเท่าไหร่กัน และถ้าครูถามอีกว่า น้ำหนักช่วงประมาณ 30 กิโลกรัมถึง 40 กิโลกรัมเนี่ยมีกี่คน โอ้โห นักเรียนเราก็ต้องมานั่งไล่ดูอีกแต่ละข้อมูลแต่ละข้อมูลว่าอันไหนบ้างที่อยู่ในช่วงระหว่าง 30 ถึง 40 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันยากต่อการพิจารณาข้อมูลมากๆ ก็เลยมีการนำเสนอเราก็เลยแบบมีการนำเสนอนอกจากการใช้แผนภาพจุดเนี่ยเป็นแผนภาพอีกอย่างหนึ่งซึ่งเขาเรียกกันว่าแผนภาพต้นใบนั่นเอง แผนภาพต้นใบเนี้ยหรือว่าในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า stem and leaf plot นั่นเอง stem ก็แปลว่าลำต้นใช่ไหม leaf ก็แปลว่าใบ อันเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับต้นกับใบแบบไหน เดี๋ยวจะมาดูวิธีการสร้างกันซึ่ง easy มากๆก่อนอื่นเราพิจารณาข้อมูลก่อน อันนี้เป็นข้อมูลจากที่เราพิจารณามาเมื่อกี้เลยก็คือน้ำหนัก20น้ำหนักของนักเรียน 20 คนที่เราคิดเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเนี่ยหาจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วก็จำนวนที่มากที่สุดก่อน ตอนแรกเราหาไปแล้วนี่จำนวนที่น้อยที่สุดอ่ะมันคือ 39 ส่วนมากที่สุดก็คือ 72 เราก็จะได้ข้อมูลอันนี้มาตามลำดับ อ่ะเสร็จแล้วขั้นตอนที่2ทำยังไงต่อขั้นตอนที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้วาดเส้นตรงในแนวตั้งปึ๊บแบบนี้ จากนั้นเขียนกำกับคำว่าต้นไว้ทางขวามืออ่ะแบบนี้ แล้วไอ้ต้นน่ะเราจะดูจากไหน นักเรียนดูดีๆนะคะ อันเนี้ยตอนนี้เราจะเห็นว่าเลขมันมีกี่หลัก มันมี2หลักใช่ไหมครูยกตัวอย่างปุ๊บ51มา มี2หลักมี5กับ1ถูกเปล่า ในส่วนเลขตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเราจะไม่ดูเลย เราจะไม่ดู เราจะไปดูที่ไหน เราจะไปดูเลข ที่อื่นเลขตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวสุดท้ายก็คือ5จะเห็นว่าต้นเนี่ย มีเลขอะไรได้บ้างที่ไม่ใช่เลขตัวสุดท้ายเราไม่ดูเลขตัวสุดท้ายเลยนะ เราก็จะเห็นว่าตรงต้นเนี่ยมีเลข5มีเลข4มีเลข4อีกแล้ว7แล้วก็6แสดงว่าส่วนที่เป็นตรงส่วนต้นเนี่ยก็คือเป็นส่วนนอกเหนือจากเลขตัวสุดท้ายใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่าปึ๊บ อ่ะก็คือ 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นั่นเอง อันนี้มันบังอยู่เดี๋ยวครูลบให้เห็นไหมเป็น 3 4 5 6 แล้วก็ 7 อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นส่วนต้น ซึ่งครูก็จะเขียนเรียงมาได้แบบนี้เลยฟึบ3 4 5 6 7 เอามาแค่อย่างละตัวเท่านั้นพอดูแค่เลขข้างหน้านะที่ไม่ใช่ตัวท้ายสุด หลังจากนั้นขั้นตอนที่3ปุ๊บขั้นตอนที่3บอกว่า ให้เขียนหลักหน่วยก็คือเลขตัวสุดท้ายนั่นเอง ลงบนทางขวาของเส้นตรง โดยเลขหลักหน่วยหรือว่าเลขตัวสุดท้ายเนี้ยมันคือส่วนใบนั่นเอง เมื่อกี้เราได้ส่วนต้นแล้วใช่ไหมส่วนต้นก็คือ 3 4 5 6 7 ถูกเปล่า งั้นแสดงว่าเราอ่ะจะต้องเริ่มเขียนเลขหลักหน่วยหรือว่าเลขตัวสุดท้ายอ่ะเห็นไหมเลขตัวสุดท้ายคือเท่าไหร่เนี่ยดูแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะนักเรียนตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เขียนทุกตัวเลยนะ อ่ะโดยเริ่มจากเลขที่มันมีค่าน้อยๆน้อยสุดไปยังเลขมากที่สุด โดยให้เขียนครบทุกจำนวน เดี๋ยววิธีการเขียนเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูแบบนี้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าอันแรกมันคืออะไร เลขแรกมันคือ51แต่เราเป็นไงเราดูแค่เลขตัวสุดท้ายเท่านั้น51มันอยู่ตรงไหนตรงส่วนต้นมันคือ5นั้นส่วนปลายตรงส่วนใบถูกเปล่าปึ๊บ ส่วนใบก็จะคือเลข1นั่นเองเห็นไหมก็จะเป็น5 1ต่อไป41ล่ะ41ก็คืออ๋อเลขตัวสุดท้ายมันคือเลข1แต่ว่าส่วนต้นอ่ะมันคือเลข4เลข4มันอยู่ตรงนี้ เราก็เขียนเลข1ตามท้ายอย่างนี้ตัวที่2 41เหมือนกันแสดงว่าเป็นไงนี่ไงเลขส่วนต้นมันคือ4งั้นแสดงว่าส่วนใบก็คือเลข1เห็นป่ะปึ๊บเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วตัดทิ้งด้วยนะแต่ทิ้งเดี๋ยวงงต่อไป52เราจะเห็นว่าส่วนต้นคือ5ส่วนใบก็คือ2นั่นเองเขียน2ไป39ส่วนต้นคือ3ส่วนใบก็คือ9นี่เขียนไปแบบนี้ ส่วนต้น คือ4ถูกไหมส่วนใบก็ต้องเป็นเลข9แล้วก็57แบบนี้ถูกไหมคะส่วนต้นคือ5ส่วนใบก็คือ7ไหม เสร็จแล้วส่วนต้นคือ4ส่วนใบก็คือ1นักเรียนเขียนไปเลย8ส่วนใบคือ6เห็นไหม ต้นคือ5ใบก็คือ9นั่นเองปึ๊บ7ปึ๊บ43ก็คือเขียนตรงนี้52ก็คือตรงนี้ เห็นไหมเขียนแค่เอาเลขท้ายสุดนะเลขตัวหลังสุดท้ายเลยเนี่ยมาเขียนในส่วนใบให้หมด ปึ๊บโอ้ยโอ้ยมือครูลั่นน่ะ ตึ๊ด เดี๋ยวนะ ต่อไปก็เป็น 4 แล้วก็ต่อไป 6 ก็เขียนเลข 0 เลย เขียน 0 ไว้นะ นักเรียนเขียนเลขทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น 0 ก็เขียนเหมือนกัน 45 ก็จะเป็นตรงนี้ ส่วนที่ 5 แล้วก็สุดท้ายก็คือ 72 ปุ๊บ เราก็จะได้ส่วนต้นแล้วก็ส่วนใบมา นักเรียนสังเกตให้ดี ส่วนต้นน่ะ เป็นไง เราจะเอาแค่มา เลขละ 1 ตัวเท่านั้น เช่น มันมี 39 ถูกไหม ก็เอาเลข 3 มา 41 42 43 45 46 ก็เอาแค่เลข 4 มาเท่านั้น แต่ส่วนใบเราจะต้องเอาเลขตัวสุดท้ายของทุกตัวเนี่ย มาเขียนให้ครบให้หมดเลย เสร็จแล้วถ้าได้แบบนี้แล้ว เพื่อการให้แบบดูง่ายขึ้น ดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเขียนเลขตัวส่วนใบเนี่ย ตรงนี้นะ ส่วนใบเนี่ย จากมากไปหาน้อย ตอนนี้เรายังเห็นว่าเรายังไม่ได้เรียงลำดับเลย เห็นป่ะ เลขมันยังสเปะสปะอยู่ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยทำการเรียงเลขจากมากไปหาน้อย เพื่อจะได้เขียนง่ายขึ้น แต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วจำเป็นจะต้องเรียงเลขไหม ก็อาจจะไม่จำเป็น แต่ว่าเพื่อการแบบให้ดูง่ายขึ้นสะดวกขึ้นก็คือเราเรียงเลขดีกว่าอะถ้าเรียงเลขแล้ว ครูก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ตึ๊ด เห็นไหม นี่ไงเรียงลำดับมาแล้ว เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ตั้งแต่เลขหลักน้อยๆ ไปถึงมากๆ เห็นไหมเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเอง เสร็จแล้วพอได้อันนี้แล้ว พอได้ต้นกับใบแล้ว มันจบหรือยัง เกือบจะจบแล้วนักเรียน เราได้ต้นกับใบมาแล้ว ขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ 5 เขาบอกว่าขั้นตอนที่ 5 เนี่ย ให้เรากำหนดสัญลักษณ์แทนการอ่านข้อมูลด้วย กำหนดสัญลักษณ์ยังไง เช่นแบบนี้ ให้เขียนกำกับไว้เลยว่าสัญลักษณ์ 5-2 หมายถึง 52 เห็นไหมเวลาเราอ่าน เวลาครูอ่านนะ อันเนี้ย 3-9 ก็คือ 39 นั่นเอง 4-1 ก็คือ 41 นั่นเอง เห็นไหม 4 ขีดกับ 4 แบบนี้ก็เป็น 44 นั่นเอง อย่าลืมกำกับมันไว้ด้วยเสมอ ฟุบ คราวนี้มันเริ่มง่ายขึ้นแล้ว จากการที่เรามีข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็สามารถตอบคำถามได้ จากแผนภาพต้นใบถูกไหม เขาถามว่านักเรียนเนี่ยที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดแล้วก็มากที่สุดกี่กิโลกรัม เราก็บอกได้เลยว่าน้อยที่สุดอะมันคือ 39 ส่วนมากที่สุดอะคือ 72 ตรงนี้เป็นใบนะคะ ใบไม่ใช่ปลาย เสร็จแล้วถ้าเขาถามว่านักเรียนส่วนใหญ่มีน้ำหนักอยู่ในช่วงใด อยู่ในช่วงใด นักเรียนจะเห็นว่า เป็นไง ช่วงตั้งแต่ 41 ถึง 49 เนี่ย คนเนี่ยน้ำหนักแบบว่าส่วนใหญ่จะน้ำหนักอยู่ในช่วงนี้ ถูกป่ะ เห็นไหม มันเริ่มดูง่ายขึ้นแล้ว และถ้าครูถามว่า นักเรียนที่มีน้ำหนัก 52 กิโลกรัมมีกี่คน โอ้โห เราก็ไปดูเลย ตรงต้นต้องเป็นเลข 5 ส่วนใบก็คือเลข 2 ถูกไหม จะกลายเป็น 52 52 มีกี่คนนี่ไง คนที่ 1 แล้วก็คนที่ 2 52 มีทั้งหมด 2 คนนั่นเอง easy มาก คราวนี้เราก็ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะทำเป็นและสร้างเป็นและ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนที่แล้วถ้าเป็นเลขทศนิยมล่ะมันสามารถใช้ทศนิยมมาเขียนแผนภาพต้นใบได้หรือเปล่าอันนี้เขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะให้ลองมาวัดน้ำหนักของนักเรียนชั้นม 2/189 สิโรงเรียนหนองงูเลื้อยเนี่ยจำนวน20คนแต่ว่าไอหน่วยกิโลกรัมเนี่ยมันดันเป็นเลขทศนิยมนะสิแล้วถ้าเราจะเขียนแผนภาพต้นใบอ่ะเราจะเขียนได้ยังไงขั้นตอนแรกโอ้โหทำเหมือนเดิมทุกประการเลยนักเรียน อ่ะจากดูข้อมูลจะเห็นว่าน้อยที่สุดถูกเปล่ากับมากที่สุดน้อยที่สุดเนี่ย คือเท่าไหร่น้อยที่สุดมันคือ 39.3 นั่นเองส่วนมากที่สุดก็คือ 61.6 โอ้ยจะเห็นว่าเป็นไงอ่ะ เราก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วให้เราดูอะไรนะครูบอกว่าเลขตัวสุดท้าย อันนี้มีกี่หลัก1 4อ่ะครูยกตัวอย่างเป็น4 4 1นี่ 44.1 ถูกไหมมันมีทั้งหมด3ตำแหน่ง3หลักถูกเปล่าอันนี้อันที่1อันที่2และอันที่3เลขตัวสุดท้ายจะไปอยู่ส่วนใบนอกนั้นที่ไม่ใช่เลขตัวสุดท้ายก็คือที่ครูวงกลมไว้อันเนี้ยจะเป็นส่วนของต้นนั่นเองพอดูข้อมูลแบบนี้แล้วเราก็จะทำการเขียนแผนภาพต้นใบโดยการลากเส้นตรงยาวๆลงมาก่อนกำกับไว้ว่าฝั่งนี้คือต้นฝั่งนี้คือใบถูกไหมคะฝั่งต้นเราก็ดูบอกว่าเราบอกว่าไอ้ตรงส่วนใบอ่ะมันคือเลขตัวสุดท้ายถูกไหมส่วนต้นอ่ะก็คือเป็นไง ที่ไม่ใช่เลขตัวสุดท้ายนั่นเองก็คือเอามาให้หมดเลยถูกไหมเลือกมาแค่อย่างละตัวเท่านั้นก่อนอื่นครูเจอ39ก่อนครูเขียน39มันมี40ด้วย40ตรงนี้ไง40เห็นไหม40อ่ะหยิบมา1ตัวนี่ก็40เหมือนกันหยิบมา1ตัวต่อไป41มีไหมอ่ะมี41 42ไหนไล่ดูซิอ่ะ42ไม่มีก็ข้ามไปเลย43มีอยู่ก็คือตรงนี้นั่นเอง44มีนี่ไงตรงนี้เลขหน้าเป็น44 45ล่ะ45ก็มี46เหมือนจะ มีไหมเอ่ย46ก็มีอยู่ตรงนี้47 47อยู่ตรงนี้ปึ๊บ48ล่ะ48อยู่ตรงนี้อ่ะ48 49รู้สึกว่าครูไม่เห็น49นะต่อไปน่าจะเป็น50แล้วแหละ50มีไหมเอ่ย50ก็ไม่มีให้เป็น51เลยละกันนี่51 52อยู่ตรงนี้52 53 54 55 55ไม่มีต่อไปก็น่าจะเป็น56อยู่ตรงนี้ 57นี่แล้วก็58 59ไม่มีแล้วก็ข้ามไปเป็น61เลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราได้ส่วนต้นมาแล้วส่วนต้นจะหยิบมาแค่1เลขเท่านั้นใช่ไหมคราวนี้ส่วนใบก็คือเป็นไงเราจะเอาแค่เลขตัวสุดท้ายเท่านั้นของข้อมูลทั้งหมดเลยนะ เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากครูเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วกันเริ่มจาก 51.2 ครูบอกว่าเอาเลขตัวสุดท้ายใช่ป่ะ 51.2 เราไปดูเลยต้นน่ะมันคือ 51 งั้นใบก็ต้องเป็นเลข 2 เห็นไหมเอาแค่เลขตัวสุดท้ายมา 41.4 41อ่ะมันคือส่วนต้นแล้วส่วนใบก็คือ 4 นั่นเองครูเขียน 41.4 ก็คือ 41 4 ตรงนี้ 40.9 ก็จะเป็นตรงนี้เขียนเลข 9 51.7 ก็จะเป็นตรงนี้ใส่เลข 7 ลงไป 39.3 ก็ใส่เลข 3 ตรงนี้ 48.8 ใส่แล้วตัดไปด้วยนะเดี๋ยวลืม 56.6 56.6 แสดงว่า 6 ใส่ตรงนี้ปึ๊บ 41.2 ตรงนี้ปึ๊บ 47.9 ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหม45 45 อยู่ตรงไหน 45.5 ครูใส่ 5 ไปแบบนี้ปึ๊บ 58.9 ปึ๊บ ตัดไป 57.0 ใส่ 0 ลงไปเลยนักเรียนดาวมันบังอยู่นะนี่ครูใส่ 0 ลงไปแล้วนะนี่นะนี่ 0 อยู่นี่นะ โอเคปึ๊บ ต่อไปเป็น 43.4 43.4 ครูใส่ 4 ตรงนี้ปึ๊บ 52.3 ครูใส่ 3 ตรงนี้ 40.8 40.8 ใส่ 8 ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ 44.4 ครูใส่ 4 ตรงนี้ปึ๊บ 61.1 แสดงว่าอยู่ตรงนี้ 44.9 ก็คือใส่ 9 ตรงนี้เห็นไหมเอาเลขตัวท้ายเท่านั้น 46.2 เลขตัวท้ายคือเลข 2 และ 61.6 ก็คือเลขตัวท้ายก็คือเลข 6 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนักเรียนถ้าใครที่สามารถเรียงลำดับเลขได้ก็คือเรียงจากน้อยไปมากได้เช่นตรงนี้มันเป็น 9 กับ 8 ใช่ไหมอาจจะเรียงให้เป็น 8 กับ 9 มันก็จะดูได้ง่ายขึ้นอันนี้สำหรับเพื่อเป็นการแบบว่า ให้ดูง่ายขึ้นแต่ถ้าถามว่าไม่ทำได้ไหมครูก็ได้เหมือนกัน คราวนี้อย่าลืมเขียนกำกับไว้ด้วยว่าสัญลักษณ์เลือกมาสักหนึ่งตัวครูเลือกเป็น 39.3 แล้วกัน 39 ขีดด้วย 3 เห็นไหมตัวแรกตัวนี้ 39 ขีดด้วย 3 หมายถึง 39.3 นั่นเองงั้นถ้าสมมติว่าครูจะอ่านค่านี้ 52 ขีด 3 ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ 52.3 นั่นเอง แล้ว 57-0 ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 57.0 นั่นเอง แปลว่าเราเขียนได้เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ คราวนี้ถ้าครูจะถามว่า น้ำหนักสูงที่น้ำหนักต่ำที่สุดคือเท่าไหร่เราก็ตอบได้เลย 39.3 ส่วนสูงสุดก็คือ 61.6 นั่นเอง และถ้าครูถามว่าคนที่มีน้ำหนักอยู่ในช่วงระหว่างตั้งแต่ 40 ถึง 57 มีกี่คนน้ำหนักตั้งแต่ 40 ถึง 57 มีกี่คน นี่ไง 40 มันอยู่ตรงนี้ ส่วน 57 มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม 57 นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 คนนั่นเอง แล้วถ้าเวลาเช็คว่าข้อมูลครบ 20 คนจริงๆ หรือเปล่า เช็คยังไง นับตรงใบเลยนักเรียน เห็นไหม นับตรงใบเลยนะ อย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นี่ไง ครบ 20 คนตามข้อมูลในตารางที่เขาให้มาพอดีเลย ทำเป็นแล้วนะ ทำเป็นแล้วนะ ถ้าเจอทศนิยมแบบนี้ คราวนี้ปึ๊บ เราตอบไปแล้วเนาะ ถ้าสมมติว่ามันมีข้อมูลอยู่2ข้อมูล ปกติแล้วมันจะมีข้อมูลแค่อย่างเดียวใช่ไหม เช่นเมื่อกี้มันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับน้ำหนักของนักเรียน1ห้อง แต่คราวนี้ถ้าสมมติว่ามันมี2ข้อมูลแล้วเขาอยากเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน เราจะสามารถสร้างแผนภาพต้นใบได้ยังไง ลองดูตัวอย่างข้อนี้ เขาบอกว่าร้านขายไก่ทอดแห่งหนึ่งเนี่ยเปิดกิจการแบ่งออกเป็น2สาขาเลยนะปึ๊บ ซึ่งได้แก่สาขา A แล้วก็สาขา B แต่ละสาขาเนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลยอดขายแบบไก่ทอดอะแบบว่าในแต่ละวันอะขายได้กี่ชิ้น ซึ่งในการเก็บข้อมูลของเขาเนี่ยเขาเก็บข้อมูลเป็นเวลา10วัน โดยมีข้อมูลการขายดังนี้ สาขา A บอกเลยวันที่1ขายได้125วันที่2ขายได้112วันที่3ขายได้147แบบนี้ไล่ไปจนครบ10วัน สาขา B ก็เหมือนกันมันมี2สาขาใช่ไหมสาขา B วันที่1ก็ขายได้110ชิ้น วันที่2ขายได้151ชิ้นวันที่3ขายได้150ชิ้นเป็นแบบนี้คราวนี้ วิธีการสร้างแผนภาพต้นใบครูอยากเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันจะทำยังไงดีนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเลขหลักร้อยเหมือนกันเลยมี3หลักเหมือนกันเลยแปลว่ามันน่าจะใช้อะไรร่วมกันถ้าครูต้องการให้มันเปรียบเทียบ ลองพิจารณาข้อมูลดีๆจริงๆแล้วแบบนี้ก็คือใช้ส่วนต้นร่วมกันนั่นเองเดี๋ยวมาดูวิธีการสร้างก่อนอื่นนักเรียนเขียนแบ่งข้อมูลออกเป็น2เส้นแต่ก่อนเราจะมีเส้นตรงแค่เส้นเดียวใช่ไหมคะคราวนี้สิ่งที่ต้องใช้ร่วมกันก็คือส่วนต้นนั่นเองนักเรียนคิดว่าส่วนต้นมีเลขอะไรได้บ้างที่เป็นส่วนต้นปุ๊บจะสังเกตเห็นว่าส่วนต้นไม่ใช่เลขตัวสุดท้ายใช่ไหมดูสาขา A นะส่วนต้นเป็นไปได้ก็คือ12 11 14 16 12 12 ไปแล้ว 11 ไปแล้ว 14 แล้วก็ 15 เห็นไหมของสาขา A จะมี ปึ๊บ ส่วนต้นนะส่วนต้นของสาขา A 11 12 13เว้ยไม่ใช่ไม่มี13 14ก่อน14 15แล้วก็16ลองมาดูสาขา B มั่งว่าส่วนต้นจะเป็นเลขอะไรได้บ้างก็จะเห็นว่ามีเลข11ถูกไหม13อ่ะ12ก็มี13ก็มี14ไม่มี15แล้วก็16เห็นไหมอ่ะว่าส่วนที่มันเป็นส่วนต้นอ่ะมันมีเลขที่ซ้ำกันด้วยเช่น11 12แบบนี้10 15 16แบบนี้ซ้ำกันเขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากเปรียบเทียบข้อมูลก็เอาส่วนต้นมาใช้ร่วมกันสิวิธีการทำก็คือทำแบบนี้ปุ๊บเขียนส่วนต้นไว้ตรงกลางแล้วก็เอาส่วนต้นมันเป็นไงนะตั้งแต่11ถึง16เลยใช่ไหมนักเรียนก็เอามาทั้งหมดเลยระหว่างสาขา A สาขา B ทุกตัวที่สาขา A มีทุกตัวที่สาขา B มีก็จะได้เป็น11 12 13 14 15 16เห็นไหมต่อให้สาขา B ไม่มีเลข14ก็ไม่เป็นไรเราเป็นไงเราใช้ร่วมกันถูกเปล่าการใช้ร่วมกันก็คือเอาตัวที่มันแบบว่าเหมือนกันอะมาเขียนให้หมดแล้วก็อันไหนที่ไม่มีก็เขียนลงไปด้วย คราวนี้ให้ฝั่งซ้ายมือแต่ก่อนเราจะบอกว่าฝั่งซ้ายมือคือต้นฝั่งขวามือคือใบแต่คราวนี้พอมันใช้ต้นร่วมกันแล้วเนี่ยจะให้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นของข้อมูลอีก1ชุดแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นข้อมูลอีก1ชุดครูก็เลยกำหนดให้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นข้อมูลของสาขา A ส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็นข้อมูลของสาขา B เรียบร้อยแล้วคราวนี้ไอสาขา A กับสาขา B เนี่ยส่วนที่เหลือตรงนี้เราจะต้องเขียนเป็นใบใช่ไหมคะเป็นข้อมูลของใบใบก็คือเอาอะไรเอาเลขตัวท้ายสุดของข้อมูลเนี่ยมาเขียนลงไปนักเรียนจะเห็นว่าเริ่มจากสาขา A ก่อนจะเห็นว่ามันเริ่มต้นด้วย11ใช่ไหม1 1มีอะไรมั่ง1 1 2นี่ไงแล้วก็อะไรอีก1 1 5ครูก็จะได้เป็น2กับ5เขียนลงไปตรงส่วนใบตรงนี้ เลข12มีอะไรบ้างนี่ไงเลข12มี6เลขเดียวกับเลข8ก็จะได้2อุ้ยมี5ด้วยนี่มี5ตรงนี้ด้วยก็เป็น5 6 8เห็นไหมถ้าอ่านนักเรียนอาจจะยังงงๆอ้าวแล้วครูมันจะอ่านยังไงไม่ต้องสงสัยเราจะเริ่มต้นอ่านจากต้นไปหาใบก็คือต้นก็คือ12ใบก็คือ8อย่างนี้ใช่ไหม12-8เห็นไหม12-8เริ่มจากต้นไปหาใบจะอ่านได้ว่า128นั่นเอง อ่ะคราวนี้มาเขียนเรียงให้หมดเลย13ไม่มีก็ไม่ต้องเขียน14มีไหม14มีก็เขียนลงไปแบบนี้ปึ๊บ ก็จะได้เป็น 377ถ้าเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากมันก็จะดูง่ายขึ้น 15 ก็มีเลข 3 และ 16 ก็มี 7 เห็นไหม 16ขีด16ขีด7อ่านว่า 167 นั่นเอง สาขา B เราก็ไปดูข้อมูลจากตรงไหน ตรงตารางช่องที่ 2 ตรงนี้สาขา B มีเลขอะไรมาก 112เป็น 0 เห็นไหม110 ตรงนี้เขียน 0 ลงไป 114 เขียน 4 ลงไป 117 ก็เขียน 7 ลงไปในส่วนใบ ก็จะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้ปึ๊บ ใครได้แบบนี้บ้าง ลองเขียนแล้วถ้าได้แบบนี้ก็คือถูกต้องนะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอย่าลืมอะไรนะ อย่าลืมเราต้องกำกับสัญลักษณ์ไปด้วยว่าสัญลักษณ์ 12-2 หมายถึง อุ๊ยครูเขียนผิดต้องเป็น 122 นั่นเอง แบบนี้เวลาอ่าน อันนี้อาจจะอ่านงงๆ ก็คือเราเริ่มอ่านจากต้นก่อน 115 128 เห็นปะ12-8 ก็คือ 128 นั่นเอง ได้ไหมปึ๊บ คราวนี้เรามีข้อมูลมาแล้ว ครูถามว่ายอดขายสูงสุดและยอดขายต่ำสุดของแต่ละสาขาเป็นเท่าไหร่ โอ้โห easy มาก ยอดขายสูงสุดของสาขา A สาขา A ก็คือตรงนี้คือ 167 ส่วนยอดขายต่ำสุดของสาขา A ก็คือ 112 นั่นเองปึ๊บเรียบร้อยแล้ว ต่อไปลองมาดูสาขา B มั่ง สาขา B ยอดขายสูงสุด ยอดขายสูงสุดของสาขา B ก็คือ 163 ใช่ไหม ตรงนี้ 163 ยอดขายต่ำสุดก็คือ 110 นั่นเอง เราก็จะได้แบบนี้ออกมา ถ้าเขาถามอีกว่าสาขา A มียอดขายไก่ทอดที่มากกว่า 112 ชิ้นอยู่จำนวนกี่วัน นักเรียนที่มันแสดงอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่เราเอามาแสดงข้อมูลอยู่ตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าข้อมูลที่มันแสดงเนี่ย มันคือแสดงจำนวนอะไร เนี่ย 115 115 112 เนี่ย มันคือจำนวนชิ้นของไก่ทอดใช่เปล่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่วัน ก็นี่ไง ข้อมูลน่ะมีกี่วันหรอ นี่ไง วันที่ 1 ขายได้ 115 วันที่ 2 ขายได้ 112 วันที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ไง มันคือบอกว่าในแต่ละวันน่ะ มันขายได้จำนวนกี่ชิ้น คราวนี้เขาถามว่าจำนวนแบบว่าขายได้มากกว่า 112 ชิ้น มีอยู่จำนวนกี่วัน ดูสาขา A ก็ต้องดูช่องนี้ใช่ไหม สาขา A ได้มากกว่า 112 ชิ้น 112 ชิ้นอยู่ตรงนี้ ที่มากกว่ามีกี่วันก็นี่ไง วันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สรุปแล้วก็คือตอบ 9 วันนั่นเองที่ขายได้มากกว่า 112 ชิ้น ง่ายไหมนักเรียนแผนภาพต้นใบ ถ้าทำได้แล้วอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ